กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมน้องเจมส์หินติดล้อโปรสล็อตมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยเพื่อนๆทุกท่านนะครับโอ้โห เมื่อวานนี้ลุยกันฉ่ำแล้วบอกตามตรงว่าเกือบเอาตัวไม่รอดแต่ว่าทรงมันมาดีเฉยๆนะเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรม นะใครที่ ทายถูกนี่เจมส์ต้องบอกว่าแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยเดี๋ยวเจมส์จะเฉลยกิจกรรมของเมื่อวานคือกิจกรรมเลขท้าย2ตัวนะครับทายเลขท้าย2ตัวไม่รวมจุดทศนิยมใครทายถูกเจมส์ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเฉลยอยู่ท้ายคลิปนะ มาเดี๋ยววันนี้มาดูสักหน่อยครับวันนี้เจมส์ เติมไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยววันนี้รับรองว่าได้เห็นเบ็ดหนักกันแน่นอนนะครับ <laughs> ไปครับผม <laughs> เดี๋ยวกดทิ้งกดขว้างกดล้างหน้ากระดานไปก่อนในช่วงแรกนะในตอนนี้ครับทำไมเจมส์ถึง กดล้างหน้ากระดานใช่ไหมทำไมถึงกดล้างหน้ากระดาน <coughs> เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าทำให้ตัวเกมมันเคลียร์ไปก่อนนะจริงๆเนี่ยไม่ต้องกด bet 10 บาทก็ได้นะอันนี้เจมเติมเยอะก็เลย นะกดไปถ้าเกิดว่า เพื่อนๆพี่ๆท่านใดเล่นก็กด bet ละบาทเดียวก็ได้นะ bet ละ1 บาท2 บาทอะนะ กดทิ้งไปก่อนสัก4-5 หมุนหรือประมาณ10 หมุนก็ได้อู้แถวไกลครับผม เอ้าถึงอยู่อันนี้เอ้า เฮ้ย สวยงามพระเจ้าจัดไปแล้ว200ครับผมนะ เปิดดิพายสวยงามไปครับผมเปิดหัวมาดีพี่ถามอย่างเงี้ย <laughs> แอดเจมวันนี้แอดเจมกินข้าวกับอะไรเนี่ยจะเริ่มเป็นกิจวัตรประจำวันที่เรียกได้ว่าต้องโพสให้ดูทุกวันเนี่ย <laughs> นะไม่ใช่อะไรครับผมเจมกินอะไรก็นะมันดูน่าอร่อยก็อยากแชร์ให้พี่ได้ดูกันนะเผื่อจะเกิด get idea ว่าแบบนึกอะไรไม่ออกดูไอ้เจมดีกว่า <laughs> วันนี้ไอ้น้องเจมมันกินอะไรวะ ลอกน้องเจมไปเลยนะครับ เผื่อเป็นไอเดียไม่ใช่อะไรฮะเผื่อเป็นไอเดียให้ พี่ๆได้ดูฮะ ว่าเจมกินอะไรนะครับ ดูทรงแล้ววันนี้อ้าวเห็นไหมก็เลยจะบอกว่ามันมีแววดีจริงๆวันนี้ มันมีแววดีจริงๆพี่ๆในคอมเมนต์นะในคอมเมนต์ในช่อง YouTube เจมจำไม่ได้ว่าคลิปไหนคลิปเมื่อวานหรือวันก่อนไม่รู้นะครับพี่ๆบอกว่าโอ้เจมเองต้องสอนเล่นแล้วแหละ <laughs> เจมจะบอกอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี้ มา ถ้าเกิดว่ามาเปิดแรกแบบนี้สวยงามนะจ๊ะบอกเลยหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบรสหวานรับประทานง่าย ถ้า free spin แรกมาเร็วแล้วบอกเลยหวานแต่เจมว่าไม่เข้าไม่ออกไม่มีการเลยป้ายแล้วไม่โผล่ด้วยว่าโผล่มาแค่2ตัวเห็นไหมนี่ก็ออกมาแค่2ตัว อ้าว มีแววดีครับแบบนี้มีแววดีนะ พี่ๆบอกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลยเจมขึ้น bet 20ไปเลยนะครับ เพ <coughs> ราะว่าวันนี้ทุนเยอะนะ เดี๋ยว auto ไปเลย30หมุนนะเดี๋ยวคุยกับพี่ๆก่อนนะพี่ๆบอกว่าไอเจมเองต้องสอนเล่นแล้วแหละจริงๆเนี่ยเจมพูดกันตามตรงเลย <laughs> ก็คือว่า ไอคลิปที่เจมทำแล้วมันไม่บวกอ่ะมันเยอะเหมือนกันนะอันนี้กล้าพูด นะสมมุติว่า เจมเล่นไป2รอบอย่างนี้ใช่ไหมมันเสียรอบแล้ว 1,000 เสียไป 2,000 แต่เจมมาได้รอบที่3ประมาณ 4-5,000 อย่างเงี้ย โดยสรุปเจมก็จะได้กำไรประมาณ 2,000 เข้าใจใช่ไหมคิดตามทันใช่ไหม <laughs> สมมุติว่าลงทุนไป 2,000 แรกเสียครับผมแล้วก็เติมไปอีก 1,000 ถึงเล่นได้กลับมา 4,000 5,000 นะ สุดที่กำไรก็ไม่เกิน 2,000 นะ เข้าใจใช่ไหมครับนั่นแหละมันไม่ได้ได้ทุกครั้งนะเจมบอกนะเจมก็ไม่ได้มีสูตรอะไรมากมายครับเพียงแต่ลองใช้ประสบการณ์ที่เคยเล่นมานานแค่นั้นแหละพอจะดูออกว่าจังหวะนี้เราควรจะเพิ่ม bet นะจังหวะนี้เราควรจะถอยควรจะพอจังหวะนี้มีโอกาสเข้าอะไรแบบเนี้ย นะหรือว่าอยากรู้อ่ะ <laughs> หรือว่าอยากรู้แบบว่า วิธีการดูใช่ไหมเอาง่ายๆเจมจะบอกก็ได้ เจมจะดูคร่าวๆพื้นฐานนะครับก็คือว่าเนี่ยมันจะมีแววอย่าง free spin แบบเนี้ยเมื่อกี้เห็นไหมตัว scatter มันออกมา2ตัวแล้วมันเหมือนล่อมา2รอบแล้วอะ แบบนี้คือมีแววเข้า scatter นะถ้าเจมเล่นเล่นไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมีแววเข้านะครับ แบบนี้บอกเลยมีแววแล้วก็ไอ้รางวัลแตกนอกดีนี่ก็ มันดีอยู่แล้วฮะหมายถึงว่า แต่มันไม่เกลือ2 3สวยตรงนี้เอาดิ104สวยงามพระราแพรจัดไปแล้ว โอ้โหไม่มีต่อก็คือว่า แตกนอกดีก็มีแววเข้าเห็นไหมมาอีกแล้ว scatter เห็นไหมเนี่ยมา2ตัวอีกแล้ว นะครับแต่ตัวที่3ยังไม่มาแบบนี้มีแววเข้า scatter สูงมากๆเอาจริงๆดีไม่ดีนะครับถ้าเป็นเข้า free spin ในครั้งแรกของวันของเกมเนี่ย มีโอกาสได้เยอะเลยถ้ามันออกแบบเนี้ยทีๆแบบเนี้ยจริงๆนะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าโป้งมา หมุนไม่กี่หมุนแล้ว scatter เข้าแบบเนี้ยโอกาสที่จะ เกลือเยอะมากนะในการเข้า free spin ในรอบแรก ถ้า scatter มาถ้า free spin มาเร็วนะมีโอกาสเกลือฮะ ในรอบแรกแต่ว่าเจมแนะนำว่า <coughs> อย่าเพิ่งหยุดนะ เพราะว่าในครั้งแรกมันไม่แจกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าครั้งที่2ครั้งที่3นู่นแหละมันจะแจกเยอะนะครับ ไปตอนนี้ ขาดทุน <laughs> ขาดทุนประมาณ200 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องปกติฮะไปที่ bet 20ไปก่อนนะครับยังไม่กล้าขึ้น bet 30แต่รับประกันว่ายังไงจ๊ะเข้ามาสักทีเถอะเปิดหัวมาสักทีเถอะ นี่ก็รอนานรอจนเหงื่อแห้งแล้วบางทีเนี่ยโอ้โหเฮ้ย
条。
โอ้โห ไม่เข้าไม่เอาไม่อะไรเลยจะให้เข้าใจว่ายังไงล่ะ นะนี่เจมเข้าใจว่ายังไง มาดูครับ แตกนอกดีไหมแตกนอกดีวันนี้ฮะบอกตรงว่าแตกนอกดีเลย นะ ดูไปเรื่อยครับมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่แล้วในการเล่นสล็อตในทุกเกมเลยนะ ทุกเกมในการเล่นสล็อตค่อนข้างใช้เวลานะครับน้อยโอ้โหออกมาอีกแล้ววะ สองตัว
二条。
มีลุ้นไหม โอ้โหไม่เข้าอีกเอาดิโอ้โหวันนี้มาล่อหลายรอบมาก วันนี้มาล่อเห็นไหมเอาอีกแล้ว <coughs> เจมว่าถ้ามันแตกทีนึงเนี่ยมันออกดอกหนักแน่เลยว่ะ มันออกดอกหนักๆแน่เลยอ่ะ นะเดี๋ยวมาดูกันครับ <coughs> มาเข้าตะกี้ล่อหลายรอบแล้ว เข้ามาทันทีเถอะเปิดหัวเจอไหมก่อนในรอบแรกแล้วกันได้ไหมอ่ะแค่นั้นเอง นั่นล่ะสวยงามครับผมเบ็ด20มาดูกัน มาล่อหลายรอบเลยไม่เข้าก็จะชักยังไงอยู่ถ้าไม่เข้านี่ขี้เหนียวเกินไปนะเกมอ่ะไม่เล่นแม่งเลย <laughs> ออกดีกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
五条。
สวยงามครับผมเฉว เฉวอะไรแถวสาม ไปครับผมนะเดี๋ยวมาดูเตรียมว่าเกลือว่ะเหมือนจะเกลือนะ เปิดแรกเหมือนจะเกลือครับผมแถวสามไปรับเป็นวายและตัวต่อตัวสองมีจ้าและ1 2ไม่มีตัวต่อตัวเชื่อมนะ เฮ้ยแต่ลายเกม free spin สวยฮะลายเกมลายตัวเนี่ยเอาดิดอกนี้สวยและไปเดี๋ยวส่ง8 8สวยงามพระแปจัดไปแล้วคอโบดีโอ้โห ไม่มีไม่เข้าไม่เอาอะไรเลย ไปฮะ โอ้โหแถวสามแปลงร่างเป็นไวมีตัวโตและ1 2ยังไงจ๊ะเอาไปเลยครับเปลี่ยนเป็นแถวสามแปลงร่างไว1รอบมีตัวต่อไป1รอบคอโบที่ไปบวกถึง 1,000 แล้วเรามารวมนะจ๊ะ และอีก5หมุนโอ้ขอถอนคำพูดแล้วกันไม่เกลือแล้วจ้าไม่เกลือแล้วมาจังเว2โอ้พี่ขอโทษ <laughs> โอ้ยไปครับผม แจมแบบนี้เดี๋ยวขยับขยาย bet ขึ้นไปเป็น bet 30 40มีโอกาสครับผมนะ โอ้วันนี้ได้จบเกมเร็วอีกแล้ว วันนี้ได้จบเกมเร็วแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเจมจะเฉลยกิจกรรมของเมื่อวานในช่วงท้ายคลิปแล้วกัน จะเฉลยกิจกรรมของเมื่อวานในช่วงท้ายคลิปนะ ดูเจมให้ครบก่อนนะอย่าเพิ่งกดข้ามนะพี่ๆที่ทายถูกเนี่ยเจมเห็นแล้ววันนี้มีทายถูกหลายคนเจมดูเมื่อเช้าละ นะครับ ไป ก็ ไม่น่าเกลียดฮะ นะไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยๆมันรถขายโอ่ง มันก็อย่างนี้แหละ ตอนนี้ พูดก็พูดนะตามตรงนะกำไรประมาณ500ยังไง <laughs> ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลย โอ้ วันนี้ยังอีกยาวไกลฮะจนกว่าจะได้กำไรขึ้นมาสักประมาณ 2,000 ถึงคุ้มค่าคุ้มราคาสักหน่อยนะ เอาออกดีครับผมนะตัวจีนแดง scatter สัญลักษณ์ scatter ออกดีฮะ ตัวจีนนี่ไงโอ้โหนี่มันเลยป้ายว่ะช่องแรกเลยป้ายเอาแล้วมาดิรอบสองทำไมกูไม่ขึ้น bet 30ต่อเลยวะ เอ้ยจะไปค้าง bet 20ได้เอาบวกกันไปอีกสักหน่อยจะดีนะถ้าบวกกันไปเพิ่มอีกสัก 1,000 ก็จะดีครับจะกลายเป็นบวกประมาณ 1,000 นี้ 1,200 1,300 โดยประมาณนะครับนะเอาดิแถว3ไปได้วายและอย่าเกลือก็พอครับผมเพิ่มมา4 4 3 500ก็ได้อย่างแบบ อย่างไม่ได้ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ขอเพิ่มประมาณนี้ได้ไหม โอ้โหแล้วดูทรงเกลือเอา2 3สวยงามพระแปดจะไปแล้วโบมดอกใหญ่468แถว3แปลงร่างเป็นวายแล้วมีดอกใหญ่มา660สวยงามครับผมบวกไป 1,300เอาดิและ60มาต่อเนื่องมีตัวต่อไม่มีในแถว2นั่นเสียดายครับผมไม่งั้นคอมโบใหญ่ต่อเนื่องคูณ10อ่ะ ไปครับผมต่อเนื่องยาวๆเอาดิ โอ้โหรู้งี้แล้วขึ้น bet 30กะให้จบเกมไปเลยดีกว่าวะเต็มแผงแบบนี้สวยฮะ เต็มแผงแบบนี้สวยจริงครับผมคอมโบนี้ไปสวยสวยช่ำๆโบ๊ะๆว้าวๆปาดให้ว้าวดิครับจังหวะนี้ของแท้แอดเจมมันของแท้เอาดิ ไปครับผมยังเหลืออีก6หมุนช่ำๆว้าวๆเลยถ้ามันไม่เกลือทั้งหมดนะถ้ามันไม่แจกแค่นี้ นะ แล้วดูสิเอาดิ ดอกนี้สวยครับผมคูณ4เอ้าไม่มีตัวต่อโอ้โหวายเชื่อมออกอย่างเยอะแล้วมึงไม่ต่อให้กูเลยอ่ะ ใจร้ายเฮ้ย โอ้ แนวถามสวยงามพระแปดโอ้โหคูณน้อยหน่อยนะ88แล้ว โบไปคอมโบนี้36 บาทบวกไปอีก1ดอกเป็น100เอาดิ และอีก3หมุนสอนสปินมานี่บอกเลยฉ่ำโบะ แต่ไม่น่าจะซ้อนดูทรงแล้วจะออกแค่ครั้งละ1รอบแล้วไม้สุดท้ายเกลือไหมเกลือตามสูตร2 3ไม้สุดท้ายแจกเกลือไป1กระสอบไปดิไอ้เจม ไปฮะ หยุดก่อนเลย ขอเพิ่มเลยเพิ่มไป30เลยแล้วกันฮะ นะตอนนี้กำไรเท่าไหร่กำไรประมาณ 2,000 นี่แหละประมาณ ครับประมาณ 2,000 นะโดยประมาณ มากดมือไปเลยดีกว่าฮะ เทอร์โบไปเลย ขออีกสักหนึ่งรอบนะเดี๋ยวน้องโอ้ยดอกนี้สวยดอกนี้สวยนี่ไงเรา228เอาดิ และ free spin ลง4ตัว4ตัวสุดยอดบอกเลยแล้วไป30ลูกกูสะใจสุดจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยมาดูกันครับผมว่าช่ำครั้งนี้ผมว่าช่ำอย่าว่างั้นงี้เลย แตกหมื่นให้เห็นเป็นบุญตาสักทีแล้วขอแก้ลำสักหนึ่งครั้งฮะ บอกแค่นี้เอง ไม่ต้องเยอะ เอาดิ2แปลงร่างไวตัวต่อมีและ3แปลงร่างไวต่อเนื่องแล้ววันไงจ้าเอาดิต่อเนื่องไปว่าไง1ดอกโอ้โห ช่ำนี่แค่ ไตรมาสแรกนี่บวกไปแล้ว 2,000 บอกแค่นี้ ไตรมาสแรกบวกไป 2,000 แล้วบอกแค่นี้ครับเอาดิ สุดไม่สุดไม่รู้ดูกันเอาเองครับผมตอนนี้ แล้วยังเหลืออีก10หมุนช่ำๆเนี่ยรับประกันว่าถ้าถึงหมื่นนี่กรี๊ดฮะ ถึงหมื่นเดี๋ยวเพิ่มรางวัลแจกดีกว่าถึงหมื่นเดี๋ยวเพิ่มรางวัลแจกดีกว่า แล้วอย่าบอกนะว่าแจกกูแค่นี้ <laughs> โอ้โหอยากจะรอกเอาแล้วไหลเป็นน้ำเกลือยาวเลยทีนี้โอ้ยเกลือกูพอแล้วเยอะแล้วเกลือเนี่ยแจกนักที เอา180 บาทแปลงร่างวายแถว3มีตัวโตอยู่แล้วเอาที่90แล้ว ต่อเนื่องไปโอ้โห อีก4หมุนนะ อีก4หมุนครับผมนะเอาดิ แถว3แปลงร่างไวสวยจ้าและยังอยู่ที่สาวโอ้โหแถว3
二条。
นี่เอาดิเอาแตกดีอยู่ออกเรื่อยแต่ไม่เปี้ยงป้างเท่าไหร่ครับผมไม่เปี้ยงป้างเท่าไหร่ถึงหมื่นน่าจะไม่ถึงแล้วตอนนี้ ถึงหมื่นคือน่าจะไม่ถึงแล้วเรียบร้อยแล้วหมุนสุดท้ายเกลือไหมเนี่ย อีกหมุนสุดท้ายอยากเกลือเป็นพอนะ อีกหมุนสุดท้ายขออีกสักหน่อยให้มันถึง 3,000 หน่อยได้ไหมเนี่ยให้มันถึง 3,000 หน่อยได้ไหม เฮ้ยโอ้เอาดิ3ไปรักนี่ไงเรายังได้อยู่แถว2และวางไอ้จ้าแถวเต็มไม่432และโบมไปอีก1ดอก30 บาทเอายังดีถึง 3,000 เรียบร้อยสวยงามปรบมือ อย่างนี้หน่อยค่อยคุยกันรู้เรื่องไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอในจังหวะนี้ เพิ่มเบ็ดถูกช่วงซะด้วยมันต้องอย่างนี้คุยกันรู้เรื่องอ้าว ขนลุก พอครับผมเพียงเท่านี้โอ้ยทบต้น3 วันที่แล้วกูได้คืนมาทั้งหมดเอาดิมันต้องอย่างนี้ครับผมนะเอ้าเดี๋ยวมาดูเฉลยกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปนะครับสำหรับ เฉลยกิจกรรมของเมื่อวานทายเลขท้าย2ตัวโดยไม่นับจุดทศนิยมเฉลยก็คือทะเดนเลข98ครับผมนะยินดีกับพี่ๆที่ทายถูกทุกท่านด้วยเดี๋ยวรอรับรางวัลจากเจมได้เลยนะครับนะขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ทายถูกด้วยนะสำหรับกิจกรรมนะครับสามารถติดตามได้ที่ Twitter หรือ X ของแอดเจมส์หินติดล้อ search ไปเลยรายละเอียดของกิจกรรมอยู่ในนั้นทั้งหมดอย่าพลาดมีกิจกรรมดีๆให้พี่ๆมาร่วมเล่นแทบจะตลอดทุกวันอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเจมส์ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม